จำเพาะไก่ขังสุ่มที่อยู่บริเวณนี้นะครับผม โดยไม่รวมกับ ตัวอื่นๆที่ขังอยู่ในกรงยาวกรงใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสอง ตัวครับ ยี่สิบสอง สุ่มนะครับ ตัวนี้ก็เป็น พม่าทั้งหมดเลยนะครับ อยู่มีตัว เกือบทั้งหมดครับพม่าเกือบทั้งหมดครับ ยกเว้นตัวเดียวที่เป็นก๋อยร้อยนะครับ นี่คือ ตัวนี้นะครับเป็นก๋อยร้อยนะครับ เพิ่งนำเข้าได้ประมาณสัก สองเดือนครับ พม่าก็จะเป็นสาย หนุ่มโรงมีแล้วก็สายมาจาก สอมีสุวรรณครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งพม่าก็ มาจากราชบุรีครับ นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับผม